มอเตอร์โฮมกำลังกลายเป็นกระแสที่มาแรงในประเทศไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งมอเตอร์โฮมจากแบรนด์ยักษ์ใหญ่อย่างโตโยต้าที่ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ผลิตยานยนต์ระดับโลกที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใช้งานมาอย่างยาวนาน Toyota Motorhome คือการผสมผสานระหว่างความสะดวกสบายและความคล่องตัวของรถยนต์เข้ากับการใช้ชีวิตแบบบ้านเคลื่อนที่ที่สามารถพาคุณออกเดินทางไปทุกที่ทั้งภูเขา ทะเลป่าหรือแม้กระทั่งการเดินทางระยะไกลโดยไม่ต้องพึ่งพาที่พักโรงแรมมอเตอร์โฮมโตโยต้าจึงตอบโจทย์ผู้ที่รักการท่องเที่ยว การผจญภัยและการใช้ชีวิตอิสระแบบไร้ขอบเขตได้อย่างสมบูรณ์แบบ Toyota Motorhome มีหลายรูปแบบและหลายขนาดเพื่อตอบสนองความต้องการที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กที่ดัดแปลงจากโตโยต้าไฮเอสหรือคอมมิวเตอร์ที่เหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆ หรือกลุ่มเพื่อนที่ต้องการเดินทางด้วยกัน ไปจนถึงรุ่นขนาดกลางและขนาดใหญ่ที่มาพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งห้องนอนห้องครัวห้องน้ำและห้องนั่งเล่นการออกแบบภายในของ Toyota Motorhome มุ่งเน้นไปที่การใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่า ทำให้แม้จะมีพื้นที่จำกัดแต่ก็ยังรู้สึกโปร่งโล่งและสะดวกสบายในการพักผ่อน หนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้ Toyota Motorhome ได้รับความนิยมคือความทนทานของเครื่องยนต์และระบบช่วงล่างที่เหมาะกับการเดินทางระยะไกล การขึ้นเขาลงห้วยหรือการวิ่งบนถนนที่ไม่เรียบก็ยังคงมั่นใจได้ ด้วยชื่อเสียงของโตโยต้าที่ขึ้นชื่อเรื่องการใช้งานยาวนานและค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูงเกินไป ผู้ที่ซื้อรถมอเตอร์โฮมจากโตโยต้าจึงมั่นใจได้ว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและยั่งยืนในระยะยาว นอกจากนี้ Toyota Motorhome ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้โดยสาร ระบบเบรกระบบช่วยควบคุมการทรงตัวและเทคโนโลยีความปลอดภัยสมัยใหม่ถูกนำมาใช้เพื่อให้การเดินทางแต่ละครั้งเต็มไปด้วยความมั่นใจ ไม่ว่าคุณจะขับไปตามถนนในเมืองใหญ่หรือเส้นทางธรรมชาติที่ห่างไกล Toyota Motorhome ก็พร้อมจะพาคุณไปถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัย สำหรับใครที่ชื่นชอบการใช้ชีวิตแบบแคมปิ้ง Toyota Motorhome ถือเป็นคำตอบที่ดีที่สุด คุณสามารถขับรถไปหยุดพักที่ริมทะเลสาบ เปิดประตูออกมาก็พบวิวธรรมชาติที่งดงาม พร้อมทั้งยังสามารถปรุงอาหารภายในครัวเล็กๆที่มีครบทั้งเตาเครื่องดูดควันอ่างล้างจานและตู้เย็นหลังจากนั้นยังสามารถนั่งพักผ่อนบนโซฟานุ่มๆหรือจะนอนหลับพักผ่อนบนเตียงที่ปูเรียบร้อยแล้วก็ได้ Toyota Motorhome จึงไม่ใช่เพียงแค่รถยนต์ แต่เป็นบ้านที่เคลื่อนที่ไปกับคุณได้ทุกที่ ในประเทศไทย Toyota Motorhome เริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้นในกลุ่มนักเดินทางและผู้ที่อยากใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายแต่มีอิสระ หลายคนเลือกที่จะซื้อรถตู้โตโยต้ามาดัดแปลงเองเป็นมอเตอร์โฮมตามสไตล์ที่ต้องการ ซึ่งการดัดแปลงรถเหล่านี้ก็สามารถทำได้หลายรูปแบบ ตั้งแต่การเพิ่มเตียงนอนแบบพับได้ ติดตั้งโต๊ะอาหารที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่นั่งเล่น หรือแม้แต่การติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เพื่อให้พลังงานไฟฟ้าโดยไม่ต้องพึ่งพาแบตเตอรี่หลัก Toyota Motorhome จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ขององค์การใช้ชีวิตที่ยืดหยุ่นและทันสมัย เทรนด์การท่องเที่ยวด้วยมอเตอร์โฮมในประเทศไทยกำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะหลังจากการแพร่ระบาดของโควิด ผู้คนเริ่มมองหาการเดินทางที่มีความเป็นส่วนตัวและปลอดภัยมากขึ้น การมี Toyota Motorhome ทำให้คุณไม่ต้องพึ่งโรงแรม ไม่ต้องใช้พื้นที่สาธารณะมากเกินไป สามารถอยู่กับครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อนอย่างปลอดภัยและอบอุ่น อีกทั้งยังเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาว เพราะคุณสามารถใช้รถเป็นทั้งพาหนะและที่พักได้ในคันเดียว ด้วยดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์และความเชื่อถือได้ของแบรนด์ Toyota Motorhome จึงถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง ทั้งในสื่อออนไลน์ช่อง